พระน้องมัทรี เจ้าตอบว่าไม่ทราบเหรอ นี่เจ้าเป็นแม่พระสาอะไรกัน ลูกอด ลูกไม่มีอะไรจะกิน เจ้าตอบว่าไม่ทราบ นี่เจ้าเป็นแม่ประสาอะไรกัน พระน้องมัทรี เจ้าลองเงยหน้า มองไปหน้าอาสมสถานสิน้อง หมูหมากาไก่ ยามที่ลูกมันหิวโหย ถึงแม้มันพูดไม่ได้ มันใช้ใช้ปาก คาบอาหารมาป้อนใส่ปากลูกของมัน หรือลองดูสิ ลองถามพ่อแม่พี่น้องในสาราการประเรียนสิ ว่าเขาจะทนได้ไหม ทนที่จะเห็นลูกของตนเอง อดตายต่อหน้าต่อตา ยามที่ไม่มีอาหารกินเข้าไป พระน้องมัทรี ถ้าเจ้าไม่อายพ่อแม่พี่น้องที่มาในสาราการประเรียน พี่ขอให้เจ้า ก็อาย ไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานบ้างเถิด
ที่โปรดเพคะพระทูลกระหม่อม โปรดอย่าเปรียบเทียบหม่อมฉัน กับสัตว์เดรัจฉานเลย ไม่ว่ามนุษย์หรือว่าเดรัจฉาน ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ ก็ยอมรักลูกของตน เชกเช่นเดียวกับหม่อมฉันมาสีในวันนี้ หม่อมฉันเพียงแต่เกรงว่า ลูกของหม่อมฉัน จะได้รับอันตราย และเราจะไม่ได้เจอกันอีก ถ้าหากว่าลูกของหม่อมฉันเป็นอะไรไป แล้วหม่อมฉันจะอยู่ยังไงล่ะเพคะพระทูลกระหม่อม
นี่แสดงว่าพระน้องมัทรี เจ้ายังยืนยันคำเดิม ว่าจะไม่ออกป่าหาพาราผลในเพรานี้
หม่อมฉันอยากจะขออยู่ ขออยู่ดูแลลูกทั้งสองสักเวลาหนึ่งจะได้หรือเปล่าเพคะ
เอาละพระน้องมัทรี พี่จะขอทวนความจำ และทวนคำมั่นสัญญา ที่พระน้องมัทรีได้ให้กับข้าพเจ้าพระเวสสันดรเอาไว้ ก่อนที่จะออกมาจากนครศรีพลี ติดตามพี่พระเวสสันดรมาณยังเขาวงกต พี่อยากจะถามว่าเจ้ายังจำคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ได้หรือไม่
หม่อมฉันยังจำได้ ทุกข้อความเลยเพคะ
ในพระน้องมัทรี ลองทวนให้พี่พระเวสสันดรฟังหน่อย
สัญญาข้อที่หนึ่ง มัทรีจะขอเป็นข้าบาทบริจาริกา รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ไปจนกว่าพระองค์จะสำเร็จพระโพธิญาณ
แล้วข้อที่สอง
สัญญาข้อที่สอง มัทรีจะขอซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว ไปจนกว่าชีวิตของมัทรีจะหาไม่
แล้วข้อที่สาม ข้อที่สามละมัตสี
สัญญาข้อที่สาม มัทรีจะออกป่าหาผลไม้ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยสักวันหนึ่งเพคะ
ก็นับว่าความจำของเจ้า ยังดีอยู่ เจ้ายังทวนคำมั่นสัญญาให้พี่ฟังได้ทุกข้อ แต่ด้วยตอนนี้ พระน้องมัทรีกำลังจะผิดสัญญาข้อที่สาม จะละเว้นหน้าที่การออกป่าหาพระราผล ในครั้งนี้ ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเจ้าไม่ออกป่าหาพระราผล เจ้าทนเห็นลูกอดตายต่อหน้าต่อตาได้ แต่พี่พระเวสสันดรทนไม่ได้ ในเมื่อเจ้าไม่ไป ส่งสแลดคานมาพี่จะไปเอง
พระองค์ช้าก่อนไหมคะ ช้าก่อนไหมคะ
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่
เป็นเรื่องแล้วโยมเอ้ย
ขวางข้าพเจ้าไว้ทำไม
เรื่องอะไร
พระเวสสันดรจะออกป่าหาผลไม้เองแล้ว น่าสงสาร
ฮะ
น่าสงสารพระเวสสันดรนะเซ
ไปสงสารเขาทำไมแล้ว
เอวบางร่างน้อยอย่างนั้นจะไปถึงไหน
ดูถูก
บัดเดี๋ยวนี้
อุ้มยังได้เลย
บัดสีได้สติ คิดได้แล้วว่าควรทำสิ่งใด และไม่ควรทำสิ่งใดในเวลานี้ หม่อมฉันจะออกป่าหาผลไม้เองล่ะเพคะ
พระน้องมัทรี เราพระเวสสันดรขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้ายอมทำหน้าที่ของเจ้า สำหรับกาชาลีและกันหา สองดวงหทัยนายเนตร พี่จะเลี้ยงดูแล มิให้ต่างพระเนตรประกัน รีบไปและรีบกลับนะน้อง
เพคะ พระชาลี แม่กันหา แม่จะต้องไปแล้วนะลูก แต่แม่สัญญา ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม้มีนรกมาขวางหน้า หรือว่ามีผู้ผามาขวางกั้น แม่มัทรีผู้นี้จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลาย และรีบกลับมาหาลูกรักทั้งสองของแม่ให้เร็วที่สุด
รักใดไหนเล่าจะเท่ารักของแม่ ที่มีแก่ลูกนี้ สมเด็จพญานางมัทรีกำลังตีแผ่ความรักของแม่ ให้ได้แลเห็นผ่านบทบาทการแสดงจาก น้ำเพชรบุตรสมพงษ์ จากทีมงานลิเกดาวรุ่งเสียงเด็ดมงกุฎเพชรมอบให้
ปางสมเด็จ พระนางมัทรี สีสวัสดิ์เสด็จออกจากพระอาวาส ยังหวาดผวา พระไทยพันผูก ถึงลูกยาโอชาลีกันหา ยอดดวงใจ พระไทยเป็นห่วงลูกไม่ลืมเลยแม่เดินพรางสวยว่ากันแสงให้น้ำพระเนตรแม่ก็ลัง ยังมีขาดสายแม่สู่ฟืนพระไทยสู่ป่าหิม มาพาน พลางพินิจแม่พิษ สะดูผู้ ผล ละไม้ที่ในนพนา พี่กลผิดตา ให้แปลพัน ที่เคยได้สอยกันไปเมื่อวันวานกลับพี่กลการออกดอกอยู่ดาด สดา ที่เคยออกดอกออกเป็นพุ่ม เป็นพวงก็กลับลอยร่วงไปเกลื่อนดินสิ้นป่า แม่จะเก็บร้อยกลองไปฝากสองลูกยาโอชาลีกันหา แม่จะทำชั้นใด จะขอสมมุติเอาบนศาลา
โอ้โห
เป็นป่าหิ
ช่างภาพ
มพานต์ผู้ชมทุกทุกท่านช่วยเป็นผลไม้ พ่อแม่ที่มาจงช่วยสละปัจจัย โทอย่าไปเสียดงเสียดาย กับแค่กระดาษใบ เดียว ย
เสียงปรบมือดังๆญาติพี่น้องเป็นกำลังใจลูกหลาน
ขอกราบขอบพระคุณนะคะ
เจี๊ยบน้ำเพชรบุตรสมพงษ์
ครับ ชื่ออะไรนะ
เจี๊ยบ
จำง่ายดีเนาะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะ เสียงปรบมือนะคะวันนี้ น้ำเพชรนะคะได้มาบอกบุญในวัดธรรมสุดใจแห่งนี้นะคะ
วัดซอยสามัคคี
วัดซอยสามัคคีเราด้วยนะคะ
จ้ะ
ทุกวันนี้นะคะ มัตซีก็ได้มาหาผลไม้ให้กับกันหาชาลีแต่ว่าผลไม้ไม่มีมัตซีก็จะขอบอกบุญให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันสละปัจจัยเป็นผลไม้ให้กับลูกรักทั้งสองกันหาชาลีนะคะจะมากหรือจะน้อยจะแบงค์ร้อยหรือแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบก็แล้วแต่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
อืม
อย่างงาน
ยังใช้กัน
ค่ะแล้วก็ วันนี้ มัตซีก็จะขอชี้แจงเผื่อพ่อแม่พี่น้องยังไม่เข้าใจในการทำบุญเจ้าค่ะ
อ้าวชี้แจงยังไงบอกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัตซีก็จะขอชี้แจงว่าการทำบุญของมัตซีเนี่ยมัตซีหาบกระบุงมาทั้งข้างหน้าข้างหลังนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะทำบุญก็ต้องทำทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อืม
สาธุถ้าหากว่าใครทำทั้งข้างหน้าข้างหลังเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังทีเถอะเจ้าค่ะ
มัดสีเอ้ย
อะไรเจ้าคะ
ทำไมพูดอย่างนั้นเรา
อืมทะลึ่งนะนะ
นะ
เอ้า
จะ
ทะลึ่งตรงไหนเจ้าคะ
อะไรเราได้ข้างหน้าได้ข้างหลัง
ไม่ได้ทะลึ่งเจ้าค่ะมัตซีไม่ได้พูดหยาบเลยเจ้าค่ะ
แล้วมันยังไง
ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาใส่แต่กระบุงข้างหน้า
อืม
เงินทองก็เข้าประตูหน้าบ้านแล้วก็เลยออกประตูหลังบ้านไปเจ้าค่ะ
โอ้ แล้วยังไงใส่ถ้าเกิดใส่ข้างหลังอย่างเดียว
อ่าถ้าหากว่าใส่ข้างหลังอย่างเดียวเงินที่เข้ามาประตูหลังบ้าน ก็จะเลยออกประตูหน้าบ้านไปเจ้าค่ะเพราะคนเรามีบ้านทั้งประตูหน้าประตูหลังเจ้าค่ะ
ไหล ไหลออกหน้าบ้านอีก
เจ้าค่ะ
แล้วจะทำยังไง
แต่ถ้าหากว่าใส่ทั้งข้างหน้าข้างหลังในวันนี้นะเจ้าค่ะ
อืม
เงินทองที่เข้าประตูหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านจะไหลมากองรวมกันในบ้านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเจ้าค่ะ
อา
อืม
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อยาวเชียวเป็นมอนหรือเจ้าคะ
มีเชื้อมีเชื้อ
มีเชื่อมอนหรือเจ้าคะ
มีเชื้อ
มอนที่ไหนแล้วเจ้าคะ
น้ำเปล่า
ไม่ใช่มอญปากรัด
ไม่ต้องเย็นนะ
ไม่ใช่มอนบางรัก
ไม่ใช่มอญปลักเกต
ปากเกร็ดก็ไม่ใช่อีกแล้วมอนที่ไหนกันเจ้าคะ
ไม่ ไม่ใช่มอญพระประแดง
ไม่ใช่พระประแดงอีก
ไม่ใช่มอญราชบุรี หลวงพี่เนี่ยมอญปทุมมอญปทุม
ชัก มอนปทุม เจ้าค่ะและที่ไหนเจ้าค่ะตรงไหนกัน
มอญสามโคก
ถามหน่อยได้ไหมครับ
อะไรพระเวสสันดร
ว่าหลวงพี่อยู่โคกไหน
อุ้ยพระเวสสันดรนี่เนาะ
ไม่กล้าทำ
ยังไม่ได้ถามในอำเภอเลยว่าตรงนั้นเขาเรียกโคกไหน
อืม
เอาอย่างนี้มัตสีเอ้ย
เจ้าค่ะ
เป็นหมอนกันแล้วกัน
เป็นมอนเจ้าค่ะ
อ๋อที่ว่าได้ข้างหน้าข้างหลังนี้ได้เงินได้ทองนะ
เจ้าค่ะ
กองอยู่กลางบ้าน
เจ้าค่ะ
แล้วใส่ข้างหน้าข้างหลังนี่เอาไปไหนแล้วแม่คุณ
ก็ถวายวัด ทำสุขใจทุกบาททุกสตางค์เลยเจ้าค่ะ
ปรบมือดังๆโยมเงินอยู่วัดซอยสามัคคีหรือวัดธรรมสุขใจของเรา
เจ้าค่ะ
เออดีจังดีจัง
แล้วก็มัตซีก็จะขอชี้แนะอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
อะไรว่าไป
ว่าทำบุญก็ต้องมีการให้ทาน
อืม
ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่รู้ไม่เข้าใจว่า ให้ทานเนี่ยจะให้ตรงไหนใส่กระบุงทำบุญให้กับวัด
จ้ะ
มัตซีก็มีทางเลือกอีกเจ้าค่ะ
อะไรว่าไป
ถ้าหากว่าจะให้เป็นค่าขนม กันหาชาลีนะคะหรือไม่ก็เป็นค่าทางด่วนค่ายาเสียงของมัตซี
โอ้โห
ก็มีกระเป๋าออมสินอยู่หัวคานี้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนพระน้องมัทรี
อะไรเจ้าคะ
เมื่อสักครู่บอกว่าทำบุญใส่หาบ
เจ้าค่ะเป็นค่ายาเสียงก็
ถ้าทำทานใส่กระปุกออมสิน
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าค่าค่าผ้าห่มกันหนาวให้กับพระเวสสันดรก็ใส่มือนะแม่นะ
เจ้าค่ะ
เออเอากับเขาเหมือนกันนะพระเวสสันดรเนี่ย นึกว่าไม่เอา
เงอะ
เอาอย่างนี้สิมัตสีบอกเอาไปให้ละเอียดสิ
ครับ
ละเอียดยังไงเจ้าคะ
ใส่กระบุงหน้าหลังให้วัดธรรมสุขใจหรือว่าวัดซอยสามัคคีทุกบาททุกสตางค์
เจ้าค่ะ
ใครจะให้มัตสีเป็นรางวัลเป็นขยุกขยาเป็นขนมุกน้ำมันใส่ไปที่กระเป๋าหัวคานออมสินนั่น
ตรงนี้เลยเจ้าค่ะ
ใครจะให้พระเวสสันดรเดินตรงมาตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยเจ้าค่ะ
ไม่ว่ากันใครจะถวายพระเทศใส่ย่ามนะจ๊ะคุณโยม
อันแน่หลวงพี่
โอ้
เตรียมไว้ก่อน
ก็เอาเหมือนกันนี่
ชี้ทางบุญให้
อ๋อ
ทั้งคู่เลยเจ้า
บุญไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอง
นึก พระเวทพันลบขา
ครับ
นึกว่าจะงกแต่น้ำเพชรและพันลบ
แล้วใครก็งก
พระก็งกเจ้าค่ะ
เขาไม่เรียกว่างก
เรียกว่าอะไรแล้วเจ้าคะ
เขาเรียกว่าอยากได้ วุ้ยแล้วหน้านี่ก็ตีเล้าหรือวะ เฮ้ย โอ้ยมีพลาดกันเนี่ยแกโมตตีกันอยู่เนี่ยไม่รู้ใครมาแอบลักแอปเปิลไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
อ้าวไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาซีก็จะขอร้องแหละเรียกรายชื่อนะคะ
โอ้มีรายชื่อตรงรายชื่อใครเดินมาตรงหน้าเลยนะ
มีรายชื่อ เจ้าค่ะ โอ้ โอ้
เออ เอ่อ มหา
ครับ
ผมว่าไม่มีอะไรก็พูดเอาเถอะ
ช่วยเขาช่วยด้วยไง
ช่วยเจ้าค่ะ
เขาจับด้วย
จะขอสมมุติ
แน่
เอาลาสาลาเป็นป่าหิมพานต์ผู้ชมทุกทุกท่าน
ชอบใจตากล้องซะแล้วว่า
ช่วยเป็นผล
มันถ่ายใกล้ดีจังเลย
ไม้ พ่อแม่ที่มาจงช่วยสละปัจจัย
เวลาฉันเพศไม่เห็นมาทะแยงอย่างนี้มั่งเลย
อย่าไปเสยดงเสียดายกับแค่กระดาษใบเดียวจะ
จะสีเขียวสีแดงถ้าท่านไม่แลงน้ำใจสีม่วงสักคนละใบถ้าท่านมีใจ
ถือย่ามด้วย
ข้องเกี่ยว
เมตตามาสีอย่าดัดนี้
เฮ้ย
หลวงพี่
พูดเอาเหอะ
อยากช่วย
เมตตามัดสีอย่าเดินนี้เลยเชียวบอกบุญกันอีกสักเที่ยวเป็นผลไม้ ให้ ทาน
ผลไม้ใบแรก
เออนังนะเออ
แหม
นังเด็กนังนัง
ต้องอย่างนี้สิเจ้าค่ะช่วยกัน
เด็ก
ผลไม้ผลแรกมัสีจะขอประกาศนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดธรรมสุดใจ
ขยันว่ะ
นี้
ธรรมะสุขใจหรือวัดซอยสามัคคี
ท่านอยู่ วัดธรร มสุดใจนี้ท่านอยู่ ที่ไหนวัดซอยสามัคคี
อย่างนั้น
หลวงพ่อสมนึกหลวงพ่อสมนึก
กราบลงตรงนี้มัสี
กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นมัสกา ร
หลวงพ่อพระครูพิสารธรรมานุวัตร หรือว่าหลวงพ่อสมนึก ใครทำบุญกับหลวงพ่อสมใจนึก
เป็นผลไม้ตัวอย่างเจ้าค่ะ
โอ้โห ส่งพ่อบรรจบเสียงทองมา
หลวง หลวงพ่อทำบุญ ห้าร้อยบาทเจ้าค่ะ
ห้าร้อยบาท
เสียงปรบมือดังๆถวายหลวงพ่อหน่อยโยม
หลวงพ่อใจดีนะหลวงพ่อก็มีเมตตาใส่กระบงให้มัดสีมาแต่ไม่ให้พระเทศเล
โอ้โห
ย
พระเวสสันดรด้วย
อ่ะหลวงพ่อพระเทศกับพระเวสสันดรเริ่มรวมหัวกันประท้วงแล้วหลวงพ่อ
หลวงพ่อ เจ้าค่ะ
เดี๋ยวสักพักจะมาอยู่หน้าวัดหลวงพ่อแล้ว
เออ
พากันเดินขบวนมา เดี๋ยวหลวงพ่อกำลังฉีกซองอยู่
กำลังฉีก
เจ้าค่ะ
ไปได้มาเมื่อกลางวันเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
เดี๋ยวรอหลวงพ่อแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอหลวงพ่อก่อนนะเจ้าค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าค่ะอย่า
เยอะ ทำไม
อ่า
ลืมกระเป๋าออมสินมาซีด้วยนะเจ้าค่ะ
แหม
เลยไปได้ยังไง
เออใช่
อย่าลืมว่ามีกันหาชาลีนั่งอยู่ด้วย
โอ้ตาย
เป็นห่วงกัน
หมดตัวงานนี้ของพ่อ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อใจดี
จริงนะ
ครับ
แน่นะ
โอ้โหแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
ขอกราบขอบพระคุณ
ไป
จะไปไหนล่ะ ตังค์ยังไม่จ่าย
จะไป ไปที่ชอบที่ชอบ
อ้าว
แอะ จบจบ เอาละพระเทศเอา ฮะ ยังไงเนี่ยหลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าขา
ขอบคุณค่ะ